ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทย เอฟ ซี น่ารักของคุณแม่ทุกท่านค่ะ ตื่นมาบรรยากาศดีๆค่ะฟ้าแจ่มฟ้าใสแล้วค่ะวันนี้ค่ะ เมื่อวานฟ้ามืดฟ้ามัวค่ะฝนตกทั้งวันค่ะวันนี้แจ่มใสแล้วค่ะ ดูบริวารของคุณแม่ค่ะคุณแม่เริ่มทำงานเขาก็มาค่ะ ค่ะคุณแม่มีกางเกงนะคะช่างเขามาส่งค่ะเช้านี้ค่ะเป็นกางเกงหัวยืดเอวยืดค่ะกระเป๋าข้างค่ะเป็นผ้าไหมนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่หกร้อยบาทค่ะนี่ค่ะกระเป๋าข้างแบบนี้ค่ะ ค่ะมีกระเป๋าค่ะใส่โทรศัพท์ได้ค่ะเวลาเราเดินไปไหนมาไหนนะคะใส่กระเป๋าตังค์ได้ค่ะ ค่ะเป็นขาห้าส่วนนะคะ ค่ะสี่ส่วนห้าส่วนก็ว่ากันไปค่ะเอวยืดค่ะเอวยืดเอวใหญ่นะคะ ค่ะคนตัวใหญ่ค่ะเป้าไม่ตึงค่ะเป้ายาวค่ะเป็นผ้าเป้ายาวค่ะใส่แล้วไม่ติดไม่ล้างขานะคะ ค่ะเป็นทรงแบบนี้ค่ะค่ะเอวยืดค่ะเที่ยวก่อนคุณแม่ได้ผ้าสรงมาตัดค่ะเที่ยวนี้จะเป็น เป็นพวกไหมแบบไหมมือสองนะคะ ค่ะเป็นไหมมือสองค่ะมันจะเป็นลายตาสก๊อตแบบนี้ค่ะเป็นผ้าพรมค่ะ ค่ะใส่เบาค่ะวิวใส่สบายค่ะพลิ้วใส่สบายนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่หกร้อยบาทค่ะรหัสยี่สิบเอ็ดนะคะ ค่ะหกร้อยบาทค่ะมาจากผ้ามือสองของคุณแม่นะคะ ค่ะคุณแม่จะพวกราคา สามร้อยสี่ร้อยนั่นแหละค่ะคุณแม่เอามาตัดเป็นกางเกงค่ะนี่ค่ะ นี่ก็ลายพรมค่ะเขาเรียกว่าพรมนะคะผ้าพรมตาสก๊อตเล็กๆค่ะ ค่ะเอวยืดค่ะกระเป๋าข้างค่ะสวยงามมากค่ะใส่ขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้ค่ะหรือใส่เดินทางไปไหนมาไหนสะดวกนะคะเพราะว่าเป้ายาวค่ะเป็นกางเกงเป้ายาวค่ะเป้าไม่ติดไม่รั้งไม่ตึงนะคะค่ะแล้วก็มีกระเป๋าข้างด้วยค่ะนี่ค่ะกระเป๋าข้างสองข้างนะคะค่ะนี่ค่ะกระเป๋าข้างทั้งสองข้างค่ะคุณแม่ค่ะพยายามกำกับช่างให้ดีที่สุดค่ะบอกว่าทำให้ดีนะคะ ค่ะราคาหกร้อยบาทนี่ค่ะ ค่ะตอนนี้ก็พอหยิบพอจับค่ะเป็นค่ะเอวยืดค่ะเอวยืดได้ถึงสามสามสามสี่นะคะสามสี่สามห้าค่ะสามสี่สามห้าค่ะเอวยืดได้ค่ะ ค่ะโน้นค่ะมันจะ หุ้มกับเอวคุณแม่เลยค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่หกร้อยบาทค่ะอ่านั้นค่ะเที่ยวก่อนได้เป็นอันนี้ค่ะเที่ยวก่อนได้เป็น เป็นสโรงค่ะเที่ยวนี้ได้เป็นพวกตาสกอตแล้วก็พวก พวกสมอค่ะ ค่ะนี่ค่ะสวยค่ะเบาผิวใส่สบายนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ห้าร้อยหกร้อยบาทค่ะ ค่ะหกร้อยบาทค่ะคุณแม่ขายไม่แพงนะคะค่ะเป็นกางเกงเป้าเป้ายาวค่ะไม่ใช่กางเกงเป้าตื้นนะคะค่ะเบาใส่สบายค่ะ ค่ะหกร้อยบาทค่ะขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้นะคะหรือใส่งานบ้านค่ะใส่อยู่บ้านเด้อค่ะ ใส่อยู่บ้านใส่สบายสบายอยู่บ้านค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่หกร้อยบาทค่ะนี่กระเป๋าข้างนะคะ ค่ะสวยค่ะ ชอบรหัสไหนโทรทักคุณแม่ค่ะอุ้ยทำไมมันจะซื้อสวยแท้ คุณแม่จะเอาใส่สักตัวอยู่ค่ะ เพราะว่ากางเกงพวกนี้ คุณแม่กำลังตัดออกค่ะ ให้ช่างเขา เขาตัดออกมาค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นหางกระรอกตาสก๊อตเป็นหางกระรอกนะคะ ผืนนี้นะคะ ค่ะกระเป๋าข้างค่ะเอวยืดถึงสามสี่สามห้านะคะ ค่ะคุณแม่บอกช่างค่ะ ให้เอวยืดให้เป็นตัวใหญ่ค่ะ เพราะว่าคุณแม่บ้านตัวใหญ่เยอะค่ะ นี่ค่ะมีกระเป๋าข้างทั้งสองข้างนะคะ ใส่โทรศัพท์ใส่เป๋าเงินค่ะ เดินทางขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้ หรือท่านจะอยู่บ้านใส่แบบสบายๆนะคะ มันเป็นผ้าไหมนะคะ ค่ะตัดมาจากผ้าไหมมือสองค่ะ ราคาอยู่ที่หกร้อยบาทค่ะ ค่ะมือสองนะคะ ค่ะหกร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะหกร้อยบาทค่ะ อันนี้ตาสก๊อตหางกระรอกค่ะ ค่ะตาสก๊อตหางกระรอกค่ะ รหัสสิบแปดค่ะ คุณแม่ก็บอกช่างนะคะ ตัวไหนที่มันมีตำหนิอย่าตัดเข้าไปนะ คุณแม่ก็บอกนะ ค่ะ เพราะว่าช่างเขาก็ ตรงไหนที่มันมีตำหนิ
ที่จริงไม่เคยกินเยอะๆนะ
ค่ะ มันจะเราจะเพราะว่าเราขายของให้มันแบบว่าให้มัน
ต้องเปลี่ยนไปเลย
ให้มันสะอาดค่ะ ค่ะนี่หางกระรอกค่ะ ผืนนี้เป็นหางกระรอกนะคะ หางกระรอกลุยซีมค่ะ ค่ะมีแต่ไหมนะคะ เป็นไหมมือสองคุณแม่เอามาให้ช่างเขาตัดค่ะ ค่ะนี่ค่ะเอวยืดค่ะ รหัสสิบเจ็ดหางกระรอกลุยซีมค่ะ ค่ะพื้นใหญ่เป้ายาวค่ะ กางเกงเป้ายาวค่ะ ใส่เบามากค่ะ ค่ะไม่ได้อัดผ้ากาวนะคะ ค่ะ เพราะว่าคุณแม่ไม่ให้เขาอัด เพราะว่าถ้าอัดผ้ากาวมันเป็นผ้าหนาค่ะ มันจะใส่ไม่เบาไม่พลิ้วค่ะ ใส่แบบสบายๆแบบพลิ้วๆค่ะ ค่ะนี่รหัสสิบหกค่ะ ค่ะรหัสสิบหกนะคะ เป็นหางกระรอกค่ะ ค่ะหางกระรอกค่ะ ค่ะหางกระรอกนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่หกร้อยบาทค่ะ รหัสสิบหกนะคะ ค่ะเอวใหญ่นะคะ เป็นกางเกงเอวใหญ่กระเป๋าข้างค่ะ ค่ะราคาหกร้อยบาทค่ะ
ไม่รู้
ค่ะนี่ก็ตาสก๊อตเหมือนกันค่ะ อันนี้ตาสก๊อตหยาดฝนค่ะ ค่ะนี่ก็หกร้อยบาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะหกร้อยบาทนะคะ ค่ะชอบผืนไหนมักผืนไหนทักคุณแม่ได้ค่ะ เป็นกางเกงเอวใหญ่นะคะ ค่ะเป็นของกางเกงของแม่บ้านค่ะ ใส่สบายค่ะ กระเป๋าข้างค่ะสองข้างนะคะ ค่ะนี่ค่ะกระเป๋าลึกด้วยค่ะ ใส่กระเป๋าค่ะ ใส่กระเป๋าใส่โทรศัพท์พกตังค์ได้ค่ะ ค่ะนี่ค่ะเอวยืดมากค่ะ นี่ค่ะยืดแบบนี้นะคะ ค่ะราคาอยู่ที่หกร้อยบาทค่ะ ค่ะอันนี้เป็นพรมค่ะลายนี้ค่ะ พรมหยาดฝนนะคะ ค่ะพรมหยาดฝนค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่หกร้อยบาทค่ะ ไม่แพงนะคะ ค่าช่างก็ ค่าช่างก็หลายบาทอยู่ค่ะ อันนี้หางกระรอกค่ะ ค่ะพื้นนี้ก็หางกระรอกนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่หกร้อยบาทค่ะรหัสสิบสี่นะคะ ค่ะหางกระรอกลุยซีมค่ะมาตัดค่ะ ค่ะสวยนะคะหางกระรอกลุยซีมค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่หกร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะรหัสสิบสี่นะคะ ค่ะกระเป๋าข้างค่ะ ค่ะผืนนี้หางกระรอกลุยซีมค่ะหกร้อยบาทนะคะ ค่ะมาจากผ้ามือสองค่ะใส่สบายเบาผิวค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะหกร้อยบาทค่ะ ค่ะนี่ก็หางกระรอกผืนนี้ก็หางกระรอกลุยซีมค่ะ ค่ะหางกระรอกลุยซีมนะคะนี่ก็หกร้อยบาทค่ะรหัสสิบสามนะคะ ค่ะเอวยืดเอวใหญ่ค่ะเป้าเป้าไม่ตึงไม่รั้งนะคะ ค่ะเป็นผ้าเป้ายาวค่ะ ค่ะใส่อยู่บ้านแบบสบายๆค่ะหกร้อยบาทค่ะ ค่ะเป็นกระเป๋าค่ะเป็นเป็นหางกระรอกค่ะค่ะนี่ค่ะเป็นผ้าผืนเดียวนะคะ ค่ะนี่ด้านหลังนะคะเป็นผ้าผืนเดียวนะคะรหัสสิบสามค่ะ หางกระรอกลุยซีมค่ะมาตัดนะคะ ค่ะรหัสสิบสามค่ะเอวใหญ่เอวยืดค่ะ ค่ะตัด อันนี้ก็ตาสกอตค่ะ ค่ะสกอตลุยไอ้พรมค่ะเขาเรียกว่าผ้าพรมค่ะภาษาเขมรค่ะจะเรียกว่าพรมคุณแม่ก็ไม่เข้าใจว่าพรมพรมคือภาษาเขมรค่ะ คุณแม่อยู่จังหวัดสุรินทร์จริงอยู่ค่ะแต่บอแมนโซนไอ เป็นโซนลาวค่ะหมู่บ้านลาวมันจะมีหมู่บ้านเขมรลาวซวยค่ะเขมรไอภาษา ภาษาสุรินทร์มีสามภาษาค่ะเขมรลาวสวยค่ะ ค่ะหมู่บ้านของคุณแม่เป็นหมู่บ้านลาวค่ะค่ะรหัสสิบสองค่ะเอวยืดเอวใหญ่ค่ะใส่ ค่ะใส่สวมใส่สบายค่ะขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้ค่ะเป้าไม่ตึงไม่รั้งนะคะใส่อยู่บ้านทำงานบ้านก็สวยค่ะค่ะราคาอยู่ที่หกร้อยบาทค่ะรหัสสิบสองนะคะ ค่ะนี่รหัสสิบเอ็ดค่ะ ค่ะหางกระรอกค่ะ ค่ะช่างก็คือมารับผ้าจากคุณแม่นะคะ ค่ะช่างมารับผ้าจากคุณแม่ไปตัดค่ะเป็นช่างประจำนะคะคุณแม่ก็บอกว่า ผ้าตัวไหน มันขี้ไล่ยาตัดคุณแม่บอกว่าขี้ไล่ขี้เหร่นั่นแหละบ้านห้าวขี้ไล่ภาษาลาวว่าพระขี้ไล่ค่ะ ขี้เหร่อย่าตัดเข้าไป ค่ะบอกช่างนะคุณแม่บอกช่างตลอดค่ะกำกับช่างตลอดค่ะ ตัวไหนที่มันตัดไม่สวยตัวไหนที่มันขี้เหร่ขี้ไล่ก็อย่าตัดเด้อบอกเขาค่ะ ค่ะนี่ก็ห้าร้อยบาทไอ้หกร้อยบาทค่ะ ค่ะหางกระรอกค่ะรหัสสิบเอ็ดนะคะ ค่ะหางกระรอกลุยซีมค่ะรหัสสิบเอ็ดค่ะ ใส่สวยค่ะผ้าพวกนี้ใส่เบาค่ะเบาพลิ้วใส่สบายค่ะ ค่ะเป็นผ้าผืนเดียวค่ะไม่มี ไม่มีเอาผืนอื่นเข้ามาแซมลายอื่นเข้ามาแซมมาตัดนะคะค่ะเป็นผ้าผืนเดียวค่ะเอวยืดเอวใหญ่ค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่หกร้อยบาทค่ะ ค่ะพวกนี้คุณแม่ ค่ะผ้าพวกที่มีแบบเป็นรอยนั่นแหละค่ะเป็นรอยขูดเขียนนั่นแหละค่ะคุณแม่มาให้ช่างเขาตัดค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่หกร้อยบาทค่ะ
ก็ดีตำรวจว่าไปติดเลย
ค่ะสวยนะคะ ค่ะเป้าไม่ตึงไม่รั้งค่ะสวยงามมากค่ะ
เห็นแรงลูก
แอดมินตัดแบบนั้นก็ติดแบบไม่ค่อยอันนี้ แป๊บหนึ่งนะคะขอเวลานอกแป๊บเดียวค่ะ
ตัวเลย เลยลง คืออะไร คืออะไร
จ้ะนี่ค่ะเขาติดไม่ถูกทางค่ะค่ะหางกระรอกค่ะมาจากผ้า ค่ะผ้าที่ราคาพวกสี่ห้าร้อยนั่นแหละค่ะคุณแม่เอามาตัดค่ะ ค่ะหางกระรอกค่ะเป็นผ้าหางกระรอกนะคะหางกระรอกลุยซีมค่ะ ค่ะราคาหกร้อยบาทค่ะมีกระเป๋านะคะ ค่ะกระเป๋าข้างสองข้างเลยค่ะกระเป๋าลึกนะคะไม่ใช่กระเป๋าตื้นนะคะค่ะเป็นกระเป๋าจอกค่ะสวยค่ะ ค่ะขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้ค่ะพกติดตัวไอใส่ค่ะใส่สบายเดินสบายนะคะเพราะว่าเป็นกางเกงของแม่บ้านค่ะนี่ค่ะ ค่ะใส่สบายค่ะตัวใหญ่นะคะ ค่ะราคาอยู่ที่หกร้อยบาทค่ะ นี่ก็เป็น ค่ะนี่ก็หกร้อยบาทนะคะสกอตค่ะตาสกอตนะคะ ค่ะราคาหกร้อยบาทค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะหกร้อยบาทค่ะ ค่ะเป็นตาสกอตนะคะ ค่ะรหัสเก้าค่ะพวกนี้ค่ะ เอวยืดนะคะ ค่ะกระเป๋าข้างค่ะกระเป๋าข้างเอวยืดค่ะพลิ้วใส่สบายนะคะ ผ้าไหมนี่ใส่เย็นนะคะใส่เบาใส่เย็นค่ะผ้าไหมนี่ค่ะ ค่ะไม่ใช่ผ้าไหมทำให้ร้อนนะคะผ้าไหมมือสองทำใส่แล้วเย็นสบายค่ะเพราะว่ามันเบาค่ะมันพลิ้วค่ะ ค่ะรหัสเก้าค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่หกร้อยบาทค่ะขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้ค่ะเรือใส่ ภารกิจอยู่ในบ้านของเราค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่หกร้อยบาทค่ะ ค่ะนี่ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะหกร้อยบาทนะคะ ค่ะเป็นผ้ามาจากผ้ามือสองค่ะ ค่ะเป็นผ้าผืนเดียวนะคะ ค่ะผ้าผืนเดียวค่ะหางกระรอกลุยซีมค่ะ ค่ะผืนนี้ก็รหัสแปดค่ะ ค่ะนี่ค่ะมันเป็นแบบนี้ค่ะเขียวค่ะเขียวหัวเป็ดค่ะ เขียวขี้ม้าค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่หกร้อยบาทค่ะ ค่ะหกร้อยบาทค่ะ นี่ก็ผืนใหญ่นะคะ ไอตัวใหญ่ค่ะตัวใหญ่มากค่ะ สำหรับคนหุ่นค่ะหุ่นเหมือนพวกคุณแม่นี่แหละค่ะใส่อยู่บ้านค่ะทำงานบ้านสบายสบายนะคะ ค่ะนี่เป็นหางกับไอเป็น พรมค่ะเขาเรียกว่าพรมค่ะลายพรมนะคะ ค่ะรหัสเจ็ดค่ะผืนใหญ่ผืนกว้างนะคะเป้ายาวค่ะเป็นกางเกงเป้าไม่ต่ำนะคะค่ะใส่สบายค่ะสำหรับคุณแม่บ้านนะคะ ค่ะราคาหกร้อยบาทค่ะ ค่ะ หกร้อยบาท นี่ก็สวยค่ะ ค่ะเอวยืดเอวยาวเอวยืดเอวใหญ่ค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่หกร้อยบาทนะคะ ค่ะใส่ตั้งแต่เบอร์เอวยี่ สามสิบสามเอ็ดสามสองใส่ได้หมดทุกไซส์นะคะสามสองสามสามก็ใส่ได้ค่ะ ค่ะเพราะว่าเอว เป็นเอวยืดเอวใหญ่ค่ะนี่เอวค่ะรอบขอบเอวนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่หกร้อยบาทค่ะ อันนี้ เขาเรียกว่า พรมค่ะพรมหางกระรอกค่ะ ค่ะรหัสหกนะคะ ค่ะท่านชอบรหัสไหนโทรทักคุณแม่มาได้ค่ะเป็นมือกางเกงมือสองค่ะค่ะราคาหกร้อยบาทค่ะเป็นตัดสำเร็จพร้อมใส่เลยนะคะ ค่ะคุณแม่ช่างเขาตัดค่ะ ค่ะวันนี้ขึ้นคลิปกางเกงค่ะนี่ก็รหัสห้าค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่หกร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะหกร้อยบาทนะคะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดเธอเลยค่ะสวยค่ะหกร้อยบาทค่ะ ค่ะหกร้อยบาทค่ะ อันนี้หางกระรอกค่ะเห็นนี้หางกระรอกนะคะ ค่ะหกร้อยบาทค่ะสีนี้ออกโทนสีตุ่นๆค่ะ ค่ะหกร้อยบาทนะคะ ค่ะรหัสสามค่ะ ค่ะเอวยืดค่ะเป้ายาวนะคะ ค่ะเป็นมาจากผ้ามือสองค่ะนี่ค่ะกระเป๋าข้างค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่หกร้อยบาทค่ะ ค่ะนี่ก็หางกระรอกค่ะมาจากหางกระรอกนะคะมาจากผ้าหางกระรอกค่ะ ค่ะราคาหกร้อยบาทค่ะหางกระรอกลุยซีมค่ะ ค่ะเป้ายาวค่ะรหัสสี่ค่ะเป้ายาวค่ะ ค่ะกระเป๋าข้างค่ะกระเป๋าข้างสองข้างนะคะ สามสิบสามเอ็ดสามสองใส่ได้สบายค่ะนี่ค่ะกระเป๋าข้างกระเป๋าลึกนะคะ ค่ะรหัสสี่ค่ะมาจากผ้ามือสองใส่สบายเบาพลิ้วค่ะใส่สบายค่ะ
นี่คืออะไรเสือดำไปเลย
ค่ะนี่ก็สวยค่ะ
ยังไม่มี เสียลูกเลย
ค่ะกระเป๋าข้างนะคะมีกระเป๋าข้างค่ะนี่ก็ตาสก๊อตค่ะหางกระรอกไอตาสก๊อตค่ะเขาเรียกว่าพรมค่ะสีเม็ดมะขามนะคะ ค่ะพรมค่ะสวยค่ะเป็นลายพรมค่ะ ลายตาสก๊อตค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่หกร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะหกร้อยบาทค่ะ ค่ะนี่ก็หกร้อยบาทนะคะ ค่ะเอวยืดค่ะเอวยืดเอวใหญ่ค่ะเป้ายาวค่ะหกร้อยบาทค่ะ
ต้องดูจระเข้เลย
ค่ะรหัสหนึ่งนะคะค่ะสวยทุกผืนค่ะ ค่ะกระเป๋าค่ะกระเป๋าข้างสองข้างนะคะค่ะตัดมาจากผ้ามือสองค่ะเพราะว่า ช่างเขามารับผ้าไปจากคุณแม่เขาก็ตัดแล้วเขาก็มาส่งค่ะ ค่ะคุณแม่ก็มีหน้าที่ขายแบบนี้แหละค่ะ ค่ะจะเป็นแบบออกมาลักษณะบอกว่าตัดขาสี่ส่วนห้าส่วนค่ะขาตรงลงไปค่ะแบบคุณแม่บ้านใส่สบายสบายอยู่กับบ้านค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่หกร้อยบาทค่ะ ใส่สบายค่ะเบาพลิ้วค่ะ ค่ะหกร้อยบาทค่ะ ค่ะท้ายนี้ค่ะคุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ให้กำลังใจคุณแม่มาตลอดนะคะขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนบุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ